สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราใน JOK นะฮะ
ครับผมกับของเรา JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็น
ก็จะเป็นคลิป Dimension
Police กับ
อ่า อควอ ฟอร์ส นะฮะ
ครับผม
อควอ ฟอร์ส ก็กำลังจะออกนะฮะ ซี พี เดือนไหนก็ไม่รู้
เอ่อที่ได้ยินข่าวมาอาจจะเป็นช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนี้แหละไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะเลื่อนไปเป็นต้นเดือนหน้านะครับผม
อ่า
ซึ่งทาง vanguard จี จี Kid เนี่ยมีการเปิดวงแชร์นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่นุบัธมะกับแกนบูนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาติดต่อเราได้นะฮะ ในตรงนี้นะครับผม
ในบรรยากาศจีจีคิดนะฮะ มีบางคนถามว่าเรามีขายซองใสไหมเราไม่ได้
ไม่มีนะครับ เราไม่ได้เป็นร้านการ์ดนะครับผม
โอ้ยปวดตับ บางทีผมได้ยินแล้วผมก็ขำแทนอ่ะ
เปลี่ยนสามใบตายแล้ว
เราเป็นการ review battle ให้ดูหรือ review receive ให้ดูนะฮะ เราไม่มีการขายซองใสหรือซองคุ้ม
<laughs>
แล้วก็บางคนถามเราอ่าถ้าเรารู้เราตอบอะไรที่เรารู้เราตอบได้นะฮะ
อืมเดี๋ยวเราตอบให้นะครับผม บางอย่างเราไม่รู้เราจะบอกไม่รู้นะครับผม ถ้าเราไปหาข้อมูลได้เดี๋ยวเราเอามาบอกทีหลัง
ครับผม
นะครับผม
ซึ่งงานวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยรู้สึกว่าทีมงานจบเราจะไปทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้นผมคนเดียวที่ไม่ไปนั่นเอง เพราะผมไม่ว่างนะฮะ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
แหมถ้าตาเมื่อกี้ที่เล่นบอร์ดมันขึ้นแบบนี้ก็พอจะใช้ได้อยู่นะฮะ
ฮึบ
เดี๋ยว
อ้าวโอเค โอ้ยสูงขนาดนี้ใครจะไปสู้ได้
มึงหมุนชาตินี้มึงจะได้ไหมเนี่ย
อ้าวหกเหมือนกัน
โอ้เสียเวลาไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
สองเหมือนกัน
อะไรของมึงเนี่ย กูขอให้มึงได้หนึ่งแม่ง
ห้าเริ่มก่อน เวลาเวลาดูในคลิปมันสวยอะเวลาหมุนนะมันเหมือนลูกข่าง
เออ แหมเหมือนเหมือนไอ้นี่นะอะไรนะอิบุกิ
เอออ้าว
เอาการหมุนมาชนกัน สิบฮะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออ
แวนเท่าไหร่อ่ะ
แปดพันเอง
ไม่ใช่แวนตีสิบสอง
สิบอ๋อสิบสอง ได้ทิกก็ยังเข้าอยู่
พลังแวน เอาหมื่นมิตร จบไหม ตาผม แหมมันได้อย่างนี้ไม่ค่อยดีเลย สิบสี่ตีแวนอ่ะเฮ้ยดีป่ะวะตีแวนตีแวน
เพิ่มมาเลย
เช็คโอเค
เฮ้ย ฮิวแวน สแตน ดรอ ไลท์
ครับผม
สกิล หาสามโลด
จ้า
โอเคอยู่ ถ้าไม่มีเนี่ยผมตายแน่ๆตีครั้งแรกสิบฮะ
อุ้ยเจ๋งว่ะ
ถ้าไม่มีตัวเลสอ่ะมันต้อง
อืม
นับไม่เกินสองใบ
อืม เอาไม่เอาลงไปบูทเลย อุ้ยโหจังหวะนี้ เล่นอย่างนี้ผมตายนะผม โอ้ยลงมากระหน่ำกาดแต่แต่ตาแรกเลยไง
สิบแวน
trigger ทีเดียวหยุดโลก
เฮ้ย
พลังแวนโด
ไอ้เหี้ย แอนดา สัตว์เอ้ย
ตอนนี้สิบไม่เข้าครับ เอาเลย
เอ้ย
เอ้ย ชัว
แม่งบอดกูลงไปที่เจ๊งเลย ลงมาไหมเตะกงเตะกาดอ่ะ
มันน่าเล่นอ่ะตัวเนี้ย
คือจะลงไดเมนเอ้ยจะลงไอ้นี่มาแล้วก็สี่พันแล้วก็ติดคี
ใช่ใช่ก็กะอยู่เนาะ
เพราะคุณบอกคิดอย่างเงี้ยผมรู้เลยไม่ต้องดูผมก็รู้ครับมือคุณ
อ่ะ อ่ะ
อืม
ตีแวน
เข้าเลย
First check
เออ
Second check โอเค ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
สิบ
กูว่าแล้วไอเด็กเปรตมึงต้องตี
ขอการ์ดหน่อยดิ ขอการ์ดหน่อยอยากได้การ์ด
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอคิดก่อน
Here we go
อ่ะหมื่นหมื่น
โอ้ย ให้หมื่นเลยนะครับ
ผม ผมคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ผมกาดก่อน stand draw ride
เออ เออ อะไรเออเออเออ
เลื่อนขึ้นไป
เออ เออ
อืมอืม
สิบห้านี่หว่า โอ้ย trigger เดียวหยุดโลกอีกอะเอาดิ
ลองดูไหมล่ะสิบเอ็ดแวน
ฮึบไม่มีว่ะ
อืม ไม่หยุดไง อ่ะ สิบห้า
สิบห้าตีไหน
ข้าง
ปล่อยไป
สิบสามแวน
หมื่นสองได้
เดี๋ยวนะ stand พลังข้างนี้
อ่าโอเค
อืม
อ่าโอเค
อ่ะ
สิบหก
ยี่สิบเอ็ด เออ
ยี่สิบหกเด้
เออสิบหกถูกแล้ว แหมกูจะยี่สิบเอ็ดอย่างเดียวเลย
อ่าจบนะ
เออ เตะกาดเบ้า
ลงแม่งไปเลยลงแม่งไปเลยคว่ำหนึ่งนะครับบวกหมื่นบวกเค
เออเอาปะ อืมเท่าไหร่อ่ะ
กูยังไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอ่ะ โอเคลงตัวนี้นะครับผม
อืม พี จี เดียวหยุดโลกนะฮะ ถ้าจะดู
แล้วลงตัวนี้คว่ำหนึ่งนะครับ
อ่า อ่า
บวกบาเลต
อ๋อไม่ดู
โอเคเอาแวนตีสองคีจ้า
เข้ามาก่อนเลย
first check เฮ้ย
เออนะ
ต้องได้คีดิ second check โอ้ย
โอเค หนึ่ง สอง
โอเค ตัวนี้สิบห้าบวกสี่พันเป็นสิบเก้า
หมื่นห้าละมั้ง
ตีนี่ดิ
เท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้าเองเหรอ
ใช่ ขอหมื่นห้าสิถ้างั้นนะ
แป๊บนึง แม่งเอ้ย ตีตัวนั้นอ่ะ
เออ แค่นั้นแหละ
stand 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 ฟึบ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  draw ride ครับทันคอ
stand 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 ครับ ครับผม
โซแทน โซชาแทนนะ ดีปะวะ เชี่ย อ่ะ อย่างนี้ก็อย่างนี้วะ
อ่ะ
ซึบ
ซึบ
อืม สิบเอ็ดแวน
intercept
โอเค ไม่เป็นไรโอ้อย่าเพิ่ง สิบห้า
ขอห้าพัน
อืม
ห้าพัน
สองสาม ต้องดีการนะฮะ
เฮ้อ
อ่า คิดหนักเลย <laughs> คิดหนักเลยตอนเนี้ย
ดิสหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็ไม่กาด
เฮ้ย วัดกับผมเหรอ First check คือปิ้ว Second check ปึ้งคีพลังข้าง
โอ้ยโอ้โหใส่น้อยยังมีอ่ะ ดูดิ คนลาวเกตสาม
อย่ายิว กูขอร้อง
อ้าหิวพูดเล่น
ทุยไอสัตว์ยัดแม่กูน่าเจ๊งเลย แม่งเอ้ยกระจกกันแล้วครับผมอากาฟอสกับ
เออ
กับเอ่อไดเมนชั่นจะเห็นว่า
Dimension Police นะครับผม
จะเห็นว่าไดเมนชั่นก็มีเริ่มมีตัวเล่น แต่อากาฟอสเนี่ยมีตัวเล่นตาเนี้ย
ใช่ มีมีมีตัวเล่นก่อนนะครับผม
อ่ามีตัวเล่นก่อน
ใช่ มันก็จะ
ถ้า ถ้าผมปิดเขาไม่ลงเนี่ย ตาหน้าถ้าเกิดผมรอดผมก็จะลงตัวนี้มาเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ถึงตาหน้านะ
อืม
ผมบอกเลย
<laughs>
เพราะแม่งเตะการแน่ๆ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่แน่ใจมีคน
ถ้า
request มาหรือเปล่า แต่เราทำให้นะครับผม
อ่า ครับผม
เพราะเราจำไม่ได้
ก็เหมือนเดิมฮะถ้าชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์
บอกเลย กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม
ถ้าอยากให้เรา take care กด subscribe และติดตามเราใน
Subscribe นะครับผม
Facebook vanguard จี จี คิดนะครับผม
ครับผม ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารได้นะ เรามีอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรให้นะครับผม
อ่า ย้ำนะฮะเราไม่มีขายทรงใส
<laughs> โอเค ต้องบอกเลยว่าเราไม่ใช่ร้านการ์ดนะครับผม ก็เราทำกันเองนะครับคือใจรัก
เราเราต้องบอกว่าอ่าต้องให้ไอเพชรพูดฮะเราเราไม่มีอะไรนะ
เราไม่มีสปอนเซอร์ครับผม
เออ เราทำกันด้วยใจครับผม
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เล่นผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ